อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ในแอปพลิเคชันนะ QooApp นะครับ ก็คือแอปพลิเคชันนะครับดาวน์โหลดเกมที่เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเกมต่างประเทศได้ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆนะครับ เราจะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับในโทรศัพท์ Android เท่านั้นนะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากเลย เนื่องจากในแอปพลิเคชันนี้นะครับก็จะมี community เกมต่างๆ มากมายครับ มี community ผู้เล่นนะครับ แล้วก็เกมแนะนำนะครับ แล้วก็เกมอัปเดตใหม่ ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ผมจะมาระบุฟังก์ชันคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือในแอปนี้นะครับก็จะมีเกมอัปเดตใหม่นะ ทั้งหมดในโซนเอเชียเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นเกมที่เราไม่สามารถดาวน์โหลดเล่นได้ในประเทศเรานะครับ เราสามารถมาลองเล่นเกมในแอปพลิเคชันนี้ได้ก่อนนะครับ อ่าก็ก็มีหลายฟังก์ชันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน Home นะครับ ก็จะเป็นข่าวอัปเดตนะครับจากทางบ้านนะครับ ก็จะมีภาพอะไรที่ไม่เหมาะสมนิดนึงครับ
勉強熱心なお嬢様、素敵ですよ。
ก็ต้อง report นะครับ เพราะว่าแอปนี้มันเหมาะสำหรับเกมนะครับ แล้วก็จะมีข่าวนะครับ ที่เป็นพวกข่าวอนิเมะบ้าง ข่าวเกมบ้างนะครับ แล้วก็มีตรงโหมดเกมนะครับตัวนี้ที่เราเล่นกันนะก็จะมีตรงฟิลเตอร์นะครับ
満々ですね。
เป็นฟังก์ชันที่เราจะสามารถปรับได้ว่าเกมที่เพิ่งออกล่าสุดเดือนที่แล้วเนี่ยครับ เป็นอะไรเกมเลือกภาษานะครับทำฟิลเตอร์ได้หมดเลยนะอ่าต่อไปนะครับก็ตรงฟังก์ชันเกมล่าสุดนะฮะก็ตัวนี้ก็จะเป็นเกมอัปเดตใหม่นะครับรายวันเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นเกมลงทะเบียนล่วงหน้าครับก็เป็นเกมที่คาดว่าจะเข้ามาแล้วแบบดังนะก็จะมาอยู่ในโหมดนี้ แล้วก็มีข่าวอัปเดตเกม แล้วก็ข่าวที่
さあ、
เกมที่เลือกโดย QooApp นะก็จะเป็นเกมที่ฮิตๆนะครับโอเค
始めましょうか、お嬢様。
วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกมนี้ก่อนเลยอ่ะก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่อยากได้แอปพลิเคชันนี้ครับผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถลงไปดาวน์โหลดได้นะใต้ description เลย
Okay.
วันนี้นะผมจะมารีวิวเกม Shining Maiden นะอันนี้ก็ภาพสวยดีครับน่าเล่นพอเราเข้าไปในเกมนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง แถบด้วยกันคือแถบที่เป็นรายละเอียดเกมแล้วก็จะเป็นรีวิวเกมธรรมดาเหมือนที่ใน Google Play Store นะครับเขาได้รีวิวกันเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานะตรงข้างๆ จะเป็นโน้ตคอนเทนต์ที่เพื่อนๆคนไหนสนใจเกมหรือว่าอยากแชร์ความรู้เรื่องเกมหรือว่ามีปัญหานะครับ สามารถมารีวิวได้นะในตรงนี้นะครับพุ่งมาแล้วครับเกม Shining Maiden นะครับก็ตอนนี้ก็สามารถล็อกอินได้โดย Google นะครับ หรือว่าใช้ Guest Login ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็เหมือน Google จะมีปัญหาอยู่นะครับ เพราะอาจจะทำงานแก้อยู่เนาะมาแล้วครับผม เป็นเกมการ์ดโจมตี เลือกการ์ดโจมตีนะครับแบบ Turn Based นะฮะนี่กด skip ด้านบนได้เลย นี่ครับก็เลือกการ์ดโจมตีครับ ทูทู ยิงแอร์โร่ อืม โอเค แอนิเมชันก็โอเคนะครับ น่ารักสวยดีนะครับ
せいぜい頑張れ。
転んだだけじゃ。
終わってない。
โอเคขออนุญาต skip นะครับ จะได้เข้าไปดู ในเกมเลย อ่า special ได้การ์ด skill นะครับ
衝撃一
อืม
抗うな。
ได้อยู่นะ กราฟิกสวยนะครับ อ่า มีการเข้าสู่โหมด story ด้วย
危ない時は私が守りますね。
เอาครับ เริ่มแล้ว จึ๊บ อ๋อ มีการรวมการ์ดนะครับ ที่เหมือนกันนะฮะ เพื่อให้พลังโจมตีสูงขึ้นนั่นเอง
次の戦闘準備を。
ไปครับ ต่อไปแล้ว เหมือนโปรริงเลย อ่ะ การ์ดฝั่งของตัวละครนะ การ์ดสองใบ การ์ด monster
見え見えよ。いっけー。見え見えよ。
ต้องเป็นตัวละครเหมือนกันด้วยนะครับ ถึงจะรวมได้ ลองใช้การ์ดใบนี้ครับ มันมีออร่า ตรงนี้ต้องเป็น การ์ดพิเศษนะครับ รวมได้ไหม ไม่ได้
グランドクラッシング。
เป็นแค่ turn ถ้าเราเลือกย้ายการ์ดไปเนี่ย เราก็จะไม่ได้ damage นะครับผม เมื่อกี้ผมเลือกย้ายการ์ดนี้เราต้องคลิกใช้เลย จึ๊บ สามดาว สามดาวนะฮะ โจมตี พุ่ม laser beam นี่ฮะ
ふざけないでよ。
Skip Story นะครับ โอ้โห ภาพสวยมาก โอเค เริ่มมาก็ให้สุ่มตัวเลยนะครับ โอเค สามร้อยเพชรเลยนะในการสุ่มตัวละครตัวหนึ่ง ไปครับ ได้ตัวอะไรเอ่ย ฟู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  มาแล้ว แสงจากฟากฟ้า
私の癒しが必要ですか？
ฟิงฟิง ฟิงตัวละคร เอส อาร์ นะครับ เรามาเช็คก่อนว่ามีตัวละครระดับอะไรบ้างนะ ยังเข้าไม่ได้ครับ เราต้องเล่นตามบทไปก่อน โอเค
そうしましょう。
Battle นะ ต่อสู้ ไปเลยครับ นี่ครับ มันจะรวมกันได้นะ จึงจึงรวมไหม นี่ครับ รวมแล้วสองดาว โอเค อันนี้รวมกันได้ จึง ต้องเหมือนกันนะ ดาว โอเค ใช้เลย ปึ๊บ อ๋อ นี่คือใช้ฮิวนะฮะ อ่า น่าจะยังไม่ได้นะ โอเค เป็นเราอาจจะยังไม่ใช้ Attack ครับ เป็น Move Card ไว้ก่อน เราค่อยมารวมกันนะ นี่ครับ ฮิว นี่ ฮิวเลเวลสามแล้ว โอเค อันนี้ก็ตีไปก่อนละกัน ถ้าเป็น monster แรกๆครับ monster ที่พลังน้อยๆเนี่ย ยังไม่จำเป็นต้องรวมการ์ดเยอะก็ได้นะครับ เพราะว่าน่าจะยังตีไหวอยู่ นะนี่ก็ตีๆไปแล้วนะ
防げるかしら。神と共に。
นี่ครับถึง บอสแล้ว โอเคนะครับ รู้สึกว่าน่า น่าจะได้ต้อง ใช้ฮิลนะครับ มีการลดโล่นะ คลิกตัวนี้ เอาคลิกตัวนี้ทำไม การเอฟเฟกต์ อ๋อ เช็คดูการเอฟเฟกต์ของแต่ละตัวละครนะครับ เนี่ยครับเป็นอาการ ได้ damage เท่าไหร่อย่างเช่น สมมติว่าหนึ่งดาวเนี่ยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสามดาวรวมได้ก็จะเป็นห้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าได้ ultimate ก็ นี่ครับ สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูทุกตัว อ่า โจมตีไปฮะ ฟุบฟุบฟุบ
私が守ります。
えい、防げるかしら。
อ้าว แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ต้นเกมอยู่
勝利の歌、テイション。
ครับ gameplay การเล่นเบื้องต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับทีนี้เราก็ถึงขั้นตอนการตั้งชื่อตัวละครแล้ว ในกระเป๋ามีอะไรบ้างเนาะ โอเค tutorial ถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่า มันใช้ สอนง่ายนะฮะ อ๋อตัวละครระดับสูงสุดนี่ครับ เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่ง แจกใช่ไหมตัวแรก ก็จะไม่ skip ไปเลย
私の癒しに必要ですか？
ถึงถึงถึง มันได้แต่สายรักษา เพชรสีรุ้งนะครับ Confirm เอส เอส อาร์ ไปดูโฆษณาด้วยนะครับ เพื่อดู เพื่อรับตัวละครนะครับ ตรงข้ามเลย อ๋อ อ๋อ เป็นเหมือนเนื้อเรื่องนะครับของแต่ละตัวละครนะครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวร้านค้านะครับก็จะ
うん。
ประมาณนี้นะครับ
装備を見る。
มีใช้เพชรสีรุ้งได้ในการซื้อตัวละครนั่นเอง นะครับราคาก็ถือว่า หนักหน่วงอยู่นะครับ ว่าสังเกตจากเนี่ย เนี่ยเพิ่ม บี ยู เอส ดี นะฮะ ได้แค่หกสิบเม็ดนะ แต่ว่าตัวละครหนึ่งตัวบางที ใช้ไปต้องพันหกนะ ตัวละเป็นพันอยู่นะครับ
ヤッホー。
มันจัดทีมตัวละครนะครับตรงนี้ อ๋อ อัพ ดูตัวละครของเรานั่นเอง มีคอสตูมเสื้อผ้านะ ยังไม่มี
ヤッホー。
มาดูตรงช่องนี้คือคืออะไร ตรงนี้นะก็เป็นเหมือนใส่ใส่ status บวกนะ ตัวนี้ใช่ไหม ครับของเหรอ โอเค ลองดูสิ ปึ้ง เราใช้ material นะครับ
ヤッホー。
นี่ไปดูอะไรต่อดีนะ ไป ดู shop เมื่อกี้ shop ไปดูแล้ว
チビじゃないです。これでも立派な実業家ですよ。ヤッホー。
โอเค ไปสุ่มตัวละครดีกว่า ก็เมื่อกี้มันจะมีให้สุ่มฟรีนะครับ จากการดูโฆษณานะครับ โฆษณาไม่สามารถใช้ได้ What
ヤッホー。
Formation นี่นั้นได้เป็นจัดการจัดทีมนะครับผม โอเค นี่ตัวละคร เอส อาร์ มาใหม่เลย เอส เอส อาร์ สิมาใหม่ แม่ มีแต่ตัวฮิวทั้งนั้น โอเค ตัว select ก็ได้นะ จัดทีมเอง
ヤッホー。
นี่ครับ ก็ battle ตรงนี้นะครับ ก็นี่ครับไปผจญภัยนะครับ กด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 รู้
見え見えよ。防げるかしら。
くらえ。
อ๋อใช่ เมื่อกี้มันน่าจะมี auto นะ เมื่อกี้เห็น auto slot การนะครับ เห็นปะอ๋อไม่ไม่ใช่ auto ครับ เป็น reset โอเค ก็การโจมตีนะฮะ
くらえ。
ถ้าเราใช้การ์ดนะครับ การ์ดที่เหมือนกันนะครับ มันจะไหลมารวมกันได้นะ ตอนที่เราใช้ไป มันก็จะรวมดาวโดยที่เราไม่ต้องสลับที่นะครับผม อย่างเช่น อ่า อันไหนดี มีสองอันนี้ผมใช้สองอันนี้ใช่ไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหม การ์ดมารวมกันเนี่ยครับ ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ
光よ。
อืม ใช่นะครับถ้าตัวละครฝั่งศัตรูนะครับที่มี
けー、見え見えよ。
การ์ดอยู่บนหัวสองใบก็คือเจ้าตัวละครนะฮะนั้นนะจะโจมตีได้สองครั้งนะครับ
防げるかしら、私の祈りを。次の戦闘準備。
ใช่ไหม สังเกตนะถ้าในตัวที่มีสองการ์ดหัวเนี่ยเขามีการ์ดเดียวก็ โจมตีได้ครั้งเดียวนะ เราสามารถให้ตัว stay อยู่เฉยๆได้ครับโดยคลิกที่เนี่ยฮะ คลิกที่การ์ดช่องว่างนะก็ตัวนั้นก็จะยืนอยู่เฉยๆไม่โจมตีนั่นเอง
私の祈りを。
โอเคครับสำหรับเกม Shining Maiden นะครับก็ ผมก็จะ review ไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ หากเพื่อนๆสนใจให้ผม review เกมไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ